ชื่อ TikTok ของเราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ ใครที่ใช้งานมานานๆ แล้วอยากตั้งชื่อ TikTok ใหม่ สามารถเข้าไปตั้งค่าชื่อใหม่ได้เลย โดยจะเห็นว่าชื่อ TikTok มี 2 ชื่อนะคะ ชื่อข้างบนตรงนี้นะคะ เป็นชื่อเล่นของ TikTok เรานะคะ ส่วนชื่อด้านล่างที่มีเครื่องหมายแอดตรงนี้จะเป็นชื่อผู้ใช้งานหรือชื่อ User TikTok ของเรา เราสามารถตั้งค่าเปลี่ยนชื่อได้ทั้ง 2 ชื่อเลยนะคะ โดยใครที่ใช้มือถือรุ่นแบบในคลิป ตรงด้านหลังจะมีรูปดินสอนะคะ ให้เรากดแก้ไขตรงรูปดินสอตรงนี้ได้เลย ส่วนใครที่ใช้มือถือไม่เหมือนในคลิป บริเวณตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ กดแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เพื่อเข้าไปตั้งชื่อกันค่ะ พอเข้ามาแล้วที่ช่องด้านบนตรงคำว่าชื่อตรงนี้นะคะ บรรทัดนี้จะเป็นชื่อเล่น TikTok ของเรา โดยชื่อเล่นของเราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ทุกๆ 7 วันนะคะ ใครตั้งชื่อเล่นไปแล้ว แล้วอยากเปลี่ยนชื่อใหม่พอครบ 7 วันแล้วสามารถมาตั้งชื่อใหม่บ่อยๆ ได้เลยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนกี่ครั้งกี่ทีทุกครบทุก ๆ 7 วันสามารถเข้ามาเปลี่ยนชื่อใหม่ตรงนี้ได้เลย ที่ขั้นตอนนี้ใครต้องการตั้งชื่อเล่นตรงนี้ว่าอะไรนะคะ ให้พิมพ์ลงไปที่ตรงช่องนี้ได้เลย ลบของเดิมทิ้งนะคะ แล้วตั้งชื่อเล่นใหม่ ตั้งจนกว่าเครื่องหมายถูกจะเป็นสีเขียว พอเครื่องหมายถูกตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วนะคะ ที่ด้านบนจะมีคำว่าบันทึก กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาตั้งค่าชื่อผู้ใช้งานหรือชื่อ user ตรงนี้นะคะ กดลงไปตรงคำว่าชื่อผู้ใช้งานตรงนี้เพื่อไปตั้งชื่อกันได้เลย พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้ลบชื่อเดิมตรงนี้ออกนะคะ กดลบได้เลย เราต้องการตั้งชื่อ user ของเราว่าอะไร ให้พิมพ์ลงไปที่ตรงช่องนี้นะคะ กดลบทิ้งแล้วพิมพ์ลงไปได้เลย พิมพ์จนกว่าเครื่องหมายถูกด้านหลังจะเป็นสีเขียวนะคะ แสดงว่าชื่อผู้ใช้งานใช้ได้ ถ้ายังใช้ไม่ได้นะคะ เขาจะให้เราพยายามพิมพ์ไปเรื่อยๆ หรือว่ามีชื่อแนะนำอยู่ด้านล่าง เราสามารถกดชื่อแนะนำตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ชื่อตรงนี้สามารถกดใช้แทนได้เลย พอเราตั้งชื่อจนเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว แล้วเป็นชื่อที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ด้านบนมีคำว่าบันทึก กดบันทึกได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ชื่อผู้ใช้งานที่เราตั้งใหม่จะปรากฏอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้ว ให้เราปัดออกจากหน้านี้นะคะ แล้วเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ ชื่อที่หน้าโปรไฟล์ของเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่แล้วค่ะ